พี่กอล์ฟอะเล่นซอฟต์แวร์ได้เป็น ล้านแล้ว
อันนี้หัวหน้าเด็กน้อย
จอมโจรโรบินฮูด จับกำ ยก
มามาทำไมคะ
นี่
มาทำไม
นี่ไง เข้าป่า นี่ไง
โอ้ยอัศจรรย์
เออ
ไลฟ์สดเหรอแม่ แม่ไลฟ์สดเหรอ
ไรเปียก
อันนี้เรามากันทั้งบ้านนะจ๊ะ
ไลฟ์สุกไม่ใช่ไลฟ์สด
หมดแดงกับกัด
ไลฟ์สดมัน
กันเดียวเข้าไปไอ้นี่หมดแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นขยะแล้ว
ค้าง ข้าง
เห็นกันไหมว่าใครได้ตังค์เยอะกว่ากัน
โอ้คนลงจับกำหมากไว้ละ
เห็นไหม
นั่นละบอลลงหูเลย
โอ้ยเหลือเหลือไม่ที่ สี่สี่
ลงมาได้แค่เนาะ
สงสัยมีได้เอาไอ้นี่มาวะเกี่ยว
สิบเจ็ด มันแหลก
เอาเกี่ยวไว้ก็หลดพ่วงเด่นอ่ะนี่คิดเกี่ยวมาอยู่
แหลกยังเล่นได้เลยสี่สิบเจ็ดนิ้วถึงร้อยน่ะ นิ้วเล่นเคยเล่นแล้ว
นี่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ
ลองเครื่องเล่นเลยพี่นิวตายตั้งแต่
พี่นิวตายตั้งแต่สามีแรก
สิบห้าบาท ลืม
เราจะไปดูกันว่าเขาจะไปจับปลากันที่ไหนนะคะ
ก็มันลืม เฮ้ยเทนดิก็ใครล่ะมันเปลี่ยนซอฟต์ไฟนอกกู
ไอ้ซ้ำใหญ่ไอ้ซ้ำใหญ่ ไอ้หาตรงนี้นะ
ไอ ไอไอทำไง
เดี๋ยวมีกิ่งใหม่ดึง
ที่ได้เอาดามเดี๋ยวจะเอามีดเดี๋ยวฟันเอาลักก่อน้
โอ
ทำละ
นี่คือบรรยากาศ
เอามีดฟันเอาลักก่อน อ่ะใครจะกินเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวภาษาจะไม่ได้เสกเดี๋ยวเสกนะ
<laughs> นี่คือบรรยากาศที่เรามาปิกนิกกันวันนี้นะคะ
นี่ ที่จับปลาตรงนี้บอกกันเลย
อ่าตรงไหนนะ
นี่
นี่นี่นี่มาดูนี่
ว้
นี่
ทางเขียวเนี่ย
าว
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้นะคะที่เขาจะจับปลากัน
เราเลี้ยงไว้แล้ว
เฮ้ย <laughs> ว้าวคือ
ทางทางลงทางลง
คุณพิเชษคะวันนี้คุณพิเชษมาทำไมคะ
นี่มาปูเสือตรงนี้ก็ได้นี่นะ
หาปลาหาปลา
ไก่
หาปลา
มันมีดนะเดี๋ยวจะถาม
จอบไม่ได้จอบช่วยเลยวะ
หลอดอะไรล่ะ
นี่มีมันนกดา
ฟันเอามีด ฟันเอาลัก
อ๋อเหมือนแม่ดูตามรากเลยตามอันนี้พิเชษตามเถาวัลย์
แม่ ปั๊บมาเอาเสือมาปูตรงนี้
ยายยายมาไกลๆเนี่ย
ย้ายย้ายสำนัก
ย้ายแคมป์
ไปไปช่วย
ย้ายแคมป์
ไปช่วยพี่เขาย้ายสำนักมาไปลูกไป
ครับผม
แล้วเอาไว้ให้มันตีนเหลี่ยมเล็กหน่อยงั้นเครื่อง